เขาให้ เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดอ๋อสามตัว
อ่า เออเพราะว่าไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หายต่อมเลยผมหาก็ไม่เจอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนาะวงในของเรา
ก็ มันมันมันไม่มาเนาะทำมาก็ได้เลย
ยังไม่มาเหรอคะ
โอ้ยมาแล้วยังไม่มา ก็ผมโทรถามเพื่อนตลอดไม่มา ถ้ามาก็คือได้เลยอ่ะ
แล้วแล้วไอ้คุณหมอฝันดีบ้างไหมช่วงนี้
เลขฝันผมไม่เอาผม ผมจะเอาเลขตัวนี้ถ้าไม่ถูกก็ไม่มีไม่มีก็ไม่มาเช่นนั้น
อืมรอแต่เลขล็อกวงในเนาะ
อืม เป็นเบอร์เดียวเนาะแล้วเจ๊ใหญ่ให้อะไรเจ๊ใหญ่
ค่ะ อ่า ให้เจ็ดหนึ่งสามแปดแล้วก็สี่ศูนย์
เอ้า สามตัวไม่มีเหรอ
ยังไม่ให้
เออ
จ้า
คนนี้เหรือที่เมื่อก่อนให้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่หกอ่ะ
จ้า
โอ้มันตรงกันเนาะ
จ้า
ถ้าได้มาผมโทรบอกทันทีเลย
จ้า <laughs> แล้วไม่หลุดมาบ้างเลยเหรอ เงียบ
ไม่หลุดมาเลยอ่ะคือ เดี๋ยวผมจะโทรถามอีกทีเนาะ
จ้า
ครับครับครับ
เขาก็รออยู่ เบิกทรัพย์ก็
นั่นนะ
ยังไม่มีตัวซื้อเหมือนกัน
ถ้ามาผมก็ซื้อตัวเดียวเนี่ย
โอ้เขามาให้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวไม่มีหลายตัว
ค่ะ
ครับครับ
ก็คือยังไม่หยิบลอตเตอรี่เลยตอนนี้ ไม่มีเลขชอบไม่มีที่ไหนเลย
ไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนอ่ะ
อืม เจ้าอื่นนี่คือไม่เข้าเนาะ
มีเจ้านี้ถ้าได้มา เจ้านี้มันถ้าได้มาก็แน่นอน
ตอนแรกเจ้าที่ว่าให้หกแปดอ่ะเขาก็ขึ้นแต้มหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อหกแปด
อืม ที่บอกว่าขึ้นลงอ่ะ
โอ้ตอนนั้นจำไม่ได้จำได้แต่เจ้าอันที่ว่าให้ให้อะไรนะ ให้ เออกินมันมันเข้าอะไรนะเจ็ดห้าหรือว่าอะไรนะ
ค่ะ
ห้าห้าแปดห้าเนาะ
ห้าแปดห้าอืม
ตอนนั้นก็ยังไม่มา
อืม เจ้านี้ก็แม่น
ครับ แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งผมหาอยู่เนี่ยเขาให้
ค่ะ
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดอ๋อสามตัว
อ่า เออเพราะว่าไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หายต่อมเลยผมหาก็ไม่เจอ
อืม
ให้อย่างเงี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่แค่นั้นนะเก้าเจ็ดแปดดูดิ
แม่นแม่น
ผมเจอนะ
ค่ะ
ผมพยายามจดไว้นี่แล้วก็หาไม่เจอเลย
อืม
โอ้โหมันเบอร์เดียวเหมือนกันนี่
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เอาเขาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเขาไปเลย
ไม่ได้ติดตามคือเขาออกมาบอกอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เก้าเจ็ดแปดโอ้โห
โอ้ยสามตัวถ้าถูกได้เยอะนะ
มันถูกต้นเนาะ
ใช่ถูกโต๊ะแล้วก็ได้สามตัว
เบอร์ ผมพยายามดูทุกวันเลยนะไม่เจอ
ค่ะ
บางทีเลขนี่เขาจะให้มาวัดเดียวแล้วก็หายไปแล้วก็เข้าจริงๆอ่ะ
อืม
เออเดี๋ยวถ้าได้ผมจะโทรบอกเนาะ
ค่ะแต่ว่าเจ้าเจ้าที่ว่าเพื่อนกันนี่ยังไม่มา
ยังยังครับ
งวดที่แล้วเขาก็ไม่ให้เนาะ
ไม่ให้ครับไม่ให้รอถึงบ่ายโมงครึ่งนะ
เงียบกริบ โอ้แต่ว่าเจ้าที่ว่าหกแปดน่ะถ้า ที่คุณหมอบอกขึ้นลงอ่ะ ถ้าขึ้นนี่ก็ถูกอยู่นะเจ็ดแปดไม่ได้ขึ้นวันนั้นนะไม่รู้ขึ้นลงตัวไหน
โอ้ มัน ลงมันยังไม่แน่นอนเนาะ
อืม
แต่อันนี้เขาบอกมามันแน่นอนอ่ะตัดสามตัวกับสองตัวแค่นั้นนะ
อืมถ้าเข้าก็เข้าสามเลย
เขาให้ที่เขาได้แปดสี่หกแปดหกสี่นั่นนะ
ค่ะ
อืมเบอร์เดียว
อืม
ได้เขายังบอกให้ซื้อญาติให้บอกมีญาติบอกญาติซื้อโอ้
เออนี่แหละเจ้านี่แหละ
ไม่มาครับ ถ้ามาผมบอกทันทีเลย
และ คือแล้วแต่เราแล้วแต่เขาจะส่งมาเนาะ
ครับครับ
อืมรอเหมือนเดิม
เราก็เข้าไม่ถึงเขาข้างในนะ แต่
ค่ะ
อาเซียนผมมันเคยได้สักสามสี่ปีมาแล้วสามแสนครั้งหนึ่ง
โอ้เท่าไหร่นะ
สามแสน
ป๊าดนานๆได้มาที
อืม
เมื่อไหร่เนาะจะถึงคิวเรา
อยากให้ได้อย่างนี้
อืม คือ
ผมก็ยังซื้อเยอะอยู่นะมาเบอร์เดียวนะ
ก็คือแล้วแต่อารมณ์เขาจะโทรบอกเนาะ
ไม่เขาก็โทรบอกนะ
อืม
แล้วมันว่าเขาอั้นน่ะ สี่หกหกสี่ผมไม่ซื้อเลยมันอั้นมันจ่ายครึ่งเดียวอ่ะ
อืม ใช่ใช่ มันดังนะช่วงนั้นน่ะ ถ้าชนเลขที่เขาปล่อยมาก่อนนะมันมันจะซื้อลำบาก
อืม เลขอันนี้คือเขาจะเอาอะไรออก
จ้า เดี๋ยวยังไงก็จะโทร
อืม ครับครับ
รอเหมือนเดิม เอฟ ซี ก็รอ <laughs> ปลดหนี้สักงวด
ครับครับครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้ามาผมโทรบอกทันทีเลย
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับก็ต้องรอไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะต้องรอไว้ก่อนแล้วก็คุณหมอก็ไม่มีที่หยิบลอตเตอรี่เลยไม่หยิบตัวไหนเลย
ครับ
ลอตเตอรี่ผมก็ซื้อเลขรถไว้สองสามเบอร์ดันเอาผมเอาเอากระเป๋าตังไปหายหมดเลย
เอาซื้อตัวไหนไว้
ตังอยู่ ไม่รู้ตังอยู่นั่นพันหกแล้วก็ลอตเตอรี่อีกหกใบ
อืม
แต่ผมไม่ได้เสียดายเงินนะ
เอา ค่ะ
ตังลอตเตอรี่ก็ไม่เสียดายเสียดายที่กระเป๋าตังมันต้องซื้อสองพันห้าใบหนึ่งต้องไปซื้อเชียงใหม่นู่นน่ะ
แพง โอ
โอ้โห้
ที่น่านไม่มีเพราะว่า
คุณหมอซื้อตัวไหน
กระเป๋ามันเป็นพับจาขอบอ่ะเขาว่าเอามาขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อ
อืม แล้ว ลอตเตอรี่ที่หยิบไว้อ่ะ ที่ที่หยิบไว้อ่ะ ที่หายอ่ะ หยิบตัวไหนคะ
หายหมดเลย เพราะอันนี้เลขรถผมหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามหกมีสองคันเนาะ
กับเจ็ดสามหกเหรอ
คันปาจิโร่นี่หนึ่งศูนย์เจ็ดแต่ไอ้ฮอนด้าอะไรกันนั่นมันเจ็ดสามหก
อืม
ก็มันมันถ้าเราหว่านแหมันจะไม่ค่อยถูกมันเยอะเนาะ ต้องรอได้ตัวเดียวน่ะ
ไม่อัน อ๋อ ที่ซื้อคือเลขรถแต่ว่าไม่ฝัน
ไม่ฝันก็ไม่ฝัน
คือตั้งใจซื้อเลย
ใจซื้อ
อะไรนะหนึ่งอะไรนะเมื่อกี้
ไหนครับ
ที่ที่คุณหมอว่าหนึ่งอะไรนะที่หยิบลอตเตอรี่ไว้อะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอปอจดหน่อย
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
กับเจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกอันนี้ยังไม่ใช่วงในแต่ว่าเราหยิบไว้
นี่คือรถผมสองคันนี้
โอ้ทะ อืมหยิบทะเบียนรถนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดสามหกอ่า
กับเจ็ด กับเจ็ดสามหก
จดไว้แน่โอปอกระดาษเรียง อ่าเผื่อชอบเนาะ
ครับครับลองดูก็ได้นะ
อ่า ก็
ตอนนั้นฝันเห็นรถคันใหญ่อ่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดปาเจโร่นี่หายนะงวดแล้วก็งวดแล้วก็ซื้อนะลงวันนี้ก็ซื้ออีก
ฮะ อืมฝันว่ารถหาย
หาย
อืม
เพราะว่าเขาว่าตามสามงวดอ่ะ
อืมอืม
แต่ผมมั่นใจคนนี้คนเดียวนะ
ใช่ รอเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ดวงเขาจะส่งให้เนาะ
นาน เขา เขาเขาก็เคยส่งเงินให้คนนั้นนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออที่เขาได้สามแสนนะ
ยกมากระเป๋าเลยลูก
คนที่ข้างในในในข้างในกองสลากอ่ะเขาเคยส่งเงินให้ เขาเลยติดต่อกันมาเลยไง
อืม ค่ะ อ่าเดี๋ยวยังไงก็ โทรถามเฉยๆค่ะ <laughs> วันได้เยอะยัง <laughs> อ่าเดี๋ยวโทรหาใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังบ่ได้มีแต่เลขฝันเลยจ้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเลขฝันที่เพิ่นหยิบไว้เนาะค่ะ
เอาครับผม อันนี้ก็
ค่ะ เป็นเลขมากเพิ่น
เลข
ยังบ่ทันได้มาเนาะค่ะ
ครับ
เลขทะเบียนรถแล้วฝันว่ารถเสีย ถ่ายมาหนึ่งศูนย์เจ็ดละค่ะเจ็ดสามหกเนาะ
อืม ครับผม
รับวงในผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่นว่าใกล้ๆมืออันนี้ต้องได้รุ่นแห้งเพราะว่ามันชั่วมันเป๊ะว่าสั่น รับวงในผู้ชายเพิ่นว่าตอนนี้เขายังมิดอิ่มซิม
อื ม ครับ
บ่คันมีไผให้มาเลย
โอ้ยังไม่มีใครให้มาเลย
มีแต่เลขเพิ่นฝันว่ารถเสีย เพิ่นก็เลยไปหยิบไว้เนาะค่ะ คุณหมอเพิ่นหยิบไว้หนึ่งศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามหกนะคะ รับผู้ชายยังไม่หลุดแต่ว่า หยิบลอตเตอรี่แล้วเล่าว่ากระเป๋าตังค์เราเสีย
อืม
นี่ละหนึ่งศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามหกเห็นไหม
เอาฝากไว้ก่อนเนาะ ครับผม
เห็นบ้างไหมทางนั้น
ชัดเจนครับชัดเจน เอาต่องวดไว้ก่อนนะครับสำหรับรับผู้ชาย
ค่ะ